กลยุทธศาสตร์พร้อมสู่ผู้นำแห่งการออกศึก ได้กราบทูลต่อพระราชากึมวาถึงความตั้งใจของตน
บัดนี้นี่เป็นเวลาอันเหมาะสมแล้วแก่การขยายอิทธิพลสู่ดินแดนเผ่าต่างๆ เพื่อสร้างพันธมิตรในการต่อกรกับราชวงศ์ฮั่นที่กดขี่ข่มเหงและใช้กำลังทำร้ายชาวบ้านมาอย่างยาวนาน
พอเห็นความตั้งใจอันแน่วแน่ของเจ้า ก็อดนึกถึงพ่อของเจ้าไม่ได้ ข้าทั้งสองฝ่าฟันแลกเลือดเนื้อกันมาโดยตลอด แต่ก็ไม่สามารถล้มอำนาจแห่งราชวงศ์ฮั่นลงได้ แผนรวบรวมดินแดนของเจ้าคงเป็นทางเลือกที่ดีที่สุด ที่จะเปลี่ยนสภาวะความทุกข์แห่งดินแดนนี้ให้กลายเป็นความมั่นคงอีกครั้ง
ข้าพร้อมทำศึกทันทีหากท่านอาทรงอนุญาต
แต่ข้าเคยสัญญากับตัวเองไว้ ว่าจะดูแลและปกป้องเจ้าให้รอดพ้นจากอันตรายทั้งปวง
อย่ากังวลไปเลยท่านอา จงเชื่อมั่นในตัวท่านที่สั่งสอนข้ามา และจงเชื่อมั่นในความตั้งใจของตัวข้าด้วยเถิด
เมื่อเจ้าขอเช่นนี้ เจ้าก็จงไปทำตามความตั้งใจของเจ้าให้สำเร็จ